สวัสดีครับคุณผู้ฟัง ทำไมฟิลิปปินส์ถึงพักแผนซื้อ F สิบหก ทั้งที่เคยถูกมองว่าเป็นคำตอบเดียว แล้วทำไม Gripen ของไทย ถึงกลายเป็นต้นแบบที่เพื่อนบ้านเริ่มหันมามอง หากคุณอยากเข้าใจเกมอำนาจที่กำลังปะทุในอาเซียน อย่าพลาดแม้แต่วินาทีเดียว
จุดเปลี่ยน ฟิลิปปินส์ชะลอซื้อ F สิบหก ทำไม คุณผู้ฟังครับ ลองจินตนาการตามผมดู ถ้าคุณเป็นประเทศที่อยู่ท่ามกลางมหาสมุทรกว้างใหญ่ มีปัญหากับเพื่อนบ้านเรื่องพรมแดนทางทะเล แถมยังถูกกดดันจากมหาอำนาจตลอดเวลา คำถามคือ คุณจะเลือกปกป้องท้องฟ้าของตัวเองด้วยอาวุธแบบไหน วันนี้เราจะพาคุณไปเจาะลึกการตัดสินใจครั้งสำคัญของฟิลิปปินส์ ประเทศที่เคยมีสายสัมพันธ์อันแนบแน่นกับสหรัฐอเมริกา แต่กลับทำให้ทั้งโลกประหลาดใจ เมื่อพักแผนการซื้อเครื่องบินรบ F สิบหก อาวุธหลักที่เคยเป็นความฝันของหลายชาติ แล้วหันมามองหาทางเลือกใหม่แทน ทำไม F สิบหก เคยเป็นความหวัง ย้อนกลับไปครับ F สิบหก ถือเป็นสัญลักษณ์ของอำนาจทางอากาศมานานหลายสิบปี ถูกใช้โดยกว่า ยี่สิบ ประเทศทั่วโลก รวมถึงชาติพันธมิตรใกล้ชิงฟิลิปปินส์อย่างไต้หวัน เกาหลีใต้ และสิงคโปร์ สำหรับฟิลิปปินส์ การได้ครอบครอง F สิบหก ไม่ใช่แค่มีเครื่องบินรบ แต่คือการยืนยันความสัมพันธ์พิเศษกับสหรัฐ และยังเป็นสัญลักษณ์ว่าตนเองพร้อมจะยืนหยัดในสมรภูมิอินโดแปซิฟิก แต่แล้วทำไมจึงมีคำว่าพักแผนปรากฏขึ้น คำตอบแรกครับ งบประมาณที่บีบคั้น ฟังดูง่ายนะครับ แต่เงินคืองานใหญ่ที่สุด ราคาของ F สิบ หก วี รุ่นใหม่ แตะเครื่องละกว่า เจ็ดสิบถึงแปดสิบ ล้านดอลลาร์ ยังไม่รวมค่าบำรุงรักษาและการฝึกนักบิน ถ้าคิดรวมทั้งหมดตลอดอายุการใช้งาน งบที่ต้องใช้สูงจนรัฐบาลฟิลิปปินส์ต้องหายใจไม่ทั่วท้อง ในประเทศที่ยังเผชิญกับปัญหาเศรษฐกิจ ความยากจน และโครงสร้างพื้นฐานที่ยังต้องลงทุนอย่างอึกหนัก คำถามเชิงจิตวิทยาก็คือ ประชาชนจะยอมไหม หากรัฐนำงบหลายพันล้านไปซื้อเครื่องบินรบไม่กี่ลำ คำตอบที่สองนะครับ เงื่อนไขที่ไม่อิสระ อีกจุดหนึ่งที่ฟิลิปปินส์ลังเลคือการผูกมัดจากสหรัฐ F สิบ หก แม้จะมีสมรรถนะสูง แต่การใช้งานต้องพึ่งพาอะไหล่ การอัปเกรด และการฝึกที่ขึ้นตรงกับวอชิงตันทั้งหมด นั่นหมายความว่า หากความสัมพันธ์การเมืองระหว่างสองประเทศสั่นคลอน วันหนึ่ง ฟิลิปปินส์อาจถูกจำกัดการใช้งานได้ทันที กลายเป็นว่ามีเครื่องบินรบแต่บินไม่ได้ คำตอบที่สามครับ การเมืองภายใน ฟิลิปปินส์เองมีการเปลี่ยนผู้นำบ่อย แนวทางด้านนโยบายต่างประเทศก็แกว่งตามรัฐบาลที่เข้ามา บางสมัยเอนเอียงหาสหรัฐ แต่บางสมัยกลับหันไปสร้างสัมพันธ์กับจีน ดังนั้น แผนซื้อ เอฟ สิบหก ที่วางไว้หลายปี จึงกลายเป็นลูกบอลทางการเมืองที่ถูกเตะไปเตะมาจนสุดท้ายต้องพักไว้ก่อน เพื่อหลีกเลี่ยงแรงกดดันทั้งจากภายในและภายนอก และฟิลิปปินส์มองหาอะไร นี่คือคำถามใหญ่ที่ผู้ฟังทุกคนต้องคิดตามนะครับ ถ้าไม่ใช่ เอฟ สิบหก แล้วอะไรคือคำตอบ นี่เองที่ทำให้ชื่อของ Gripen เครื่องบินรบสัญชาติสวีเดนที่ประเทศไทยใช้อยู่ ถูกหยิบขึ้นมาพูดถึงบ่อยครั้ง ราคาที่ถูกกว่า ความคล่องตัวในการบำรุงรักษา และการไม่ผูกมัดกับมหาอำนาจใดๆ ทำให้ Gripen ดูจะสมเหตุสมผลกว่าสำหรับฟิลิปปินส์ในเวลานี้ จุดหักเหที่น่าจับตา การพักแผน เอฟ สิบหก จึงไม่ใช่เรื่องเล็ก แต่มันคือสัญญาณทางยุทธศาสตร์ที่สะท้อนให้เห็นว่า ฟิลิปปินส์เริ่มมองหาทางเลือกใหม่ในการปกป้องน่านฟ้า คำถามคือ ทางเลือกใหม่นั้นจะเปลี่ยนดุลยภาพของอาเซียนไปอย่างไร และไทยซึ่งเป็นประเทศแรกในภูมิภาคที่ใช้ Gripen จะกลายเป็นต้นแบบให้ฟิลิปปินส์หรือไม่ เพราะเกมนี้ไม่ใช่เรื่องของเครื่องบินรบ แต่มันคือเรื่องของอำนาจ อิทธิพล และอนาคตของทั้งภูมิภาค
Gripen ทางเลือกใหม่ ทำไมฟิลิปปินส์เริ่มมองตามไทย คุณผู้ฟังครับ หลังจากตอนที่แล้วเราพูดถึงจุดเปลี่ยนสำคัญของฟิลิปปินส์ที่ตัดสินใจพักแผนซื้อ เอฟ สิบหก คำถามที่ดังขึ้นทันทีคือ ถ้าไม่ใช่ เอฟ สิบหก แล้วฟิลิปปินส์จะหันไปหาอะไร และนี่เองที่ชื่อของ Gripen เครื่องบินรบจากสวีเดน กลายเป็นดาวเด่นที่ถูกพูดถึงมากขึ้นเรื่อยๆ โดยเฉพาะเมื่อประเทศเพื่อนบ้านอย่างไทย ได้แสดงศักยภาพออกมาให้ทั้งภูมิภาคจับตามอง Gripen ไม่ใช่แค่เครื่องบิน แต่คือแนวคิดใหม่ ในสายตาหลายคน Gripen อาจดูเหมือนแค่เครื่องบินขนาดเล็กกว่า เอฟ สิบหก แต่เบื้องหลังของมันคือแนวคิดที่ต่างไปโดยสิ้นเชิง สวีเดนออกแบบ Gripen ให้เป็นเครื่องบินรบที่ใช้ได้จริงสำหรับประเทศที่ไม่ได้มีงบประมาณมหาศาล แต่ก็ต้องการเครื่องบินที่พร้อมรบ และสามารถบำรุงรักษาได้เอง ข้อดีของ Gripen คือ หนึ่ง ราคาต่อเครื่องต่ำกว่า เอฟ สิบหก อย่างเห็นได้ชัด สอง ใช้รันเวย์สั้นๆก็ขึ้นบินได้ สาม ใช้เจ้าหน้าที่น้อยในการซ่อมบำรุง และที่สำคัญไม่ผูกมัดการเมืองกับมหาอำนาจใด นี่คือจุดสำคัญที่เราจะพูดคุยกันต่อไปใน อี พี ถัดไปครับ เพราะนี่คือเหตุผลที่ทำให้ฟิลิปปินส์เริ่มมองหาหนทางใหม่ ไม่พึ่ง เอฟ สิบหก เพียงตัวเลือกเดียว ไทยคือกรณีศึกษาที่ฟิลิปปินส์จับตามอง จุดสำคัญที่ทำให้ฟิลิปปินส์เริ่มหันมามอง Gripen ก็คือประสบการณ์จริงของไทย ประเทศไทยจัดซื้อ Gripen มากว่า สิบ ปีก่อนหน้านี้แล้ว และแม้จำนวนจะไม่ได้มากเท่า F สิบหก แต่การจัดวางระบบและการใช้งานกลับถูกยกย่องว่ามีประสิทธิภาพสูง ใน อี พี ต่อไปเราจะลงลึกประเด็นนี้กันครับ ว่าไทยทำอย่างไรให้เป็นตัวอย่างที่ฟิลิปปินส์จับตามอง เปรียบเทียบ F สิบหก versus Gripen ลองฟังการเปรียบเทียบง่ายๆครับ F สิบหก เครื่องบินรบที่พิสูจน์แล้วในสนามรบจริง สมรรถนะสูง แต่ค่าใช้จ่ายมหาศาล การบำรุงรักษาซับซ้อน และต้องพึ่งพาสหรัฐ Gripen อาจไม่ดังเท่า แต่มีจุดเด่นที่เหมาะกับประเทศขนาดกลางเล็ก ทั้งเรื่องเงินงบประมาณ ความง่ายในการซ่อมบำรุง และอิสระทางการเมือง ตรงนี้แหละครับที่เป็นจิตวิทยาการเลือกของฟิลิปปินส์ เพราะคำถามไม่ใช่ว่าอะไรดีที่สุดในโลก แต่คืออะไรเหมาะสมที่สุดกับเราต่างหาก เสียงสะท้อนจากฟิลิปปินส์ ในโซเชียลมีเดียและสื่อท้องถิ่นฟิลิปปินส์มีการถกเถียงกันอย่างดุเดือด หลายคนแสดงความเห็นว่า Gripen คือทางเลือกที่ชาญฉลาด เพราะเราจะไม่ตกเป็นตัวประกันของสหรัฐ ถ้าไทยทำได้ ฟิลิปปินส์ก็ควรทำได้เหมือนกัน F สิบหก อาจดีจริง แต่เรามีงบพอจะดูแลมันหรือไม่ นี่สะท้อนว่าสังคมฟิลิปปินส์เองเริ่มเข้าใจเกมยุทธศาสตร์ใหม่ ว่าไม่จำเป็นต้องวิ่งตามสิ่งที่แพงที่สุด แต่ต้องเลือกสิ่งที่เหมาะสมที่สุดต่างหาก Gripen กับอนาคตฟิลิปปินส์ สิ่งที่น่าสนใจก็คือ Gripen ไม่ได้ขายแค่ตัวเครื่องบิน แต่สวีเดนยังเสนอการถ่ายทอดเทคโนโลยี การฝึกอบรม และความร่วมมือในระยะยาวสำหรับฟิลิปปินส์นี่คือโอกาสที่จะยกระดับกองทัพอากาศ โดยไม่ต้องตกอยู่ในกรอบเดิมๆของมหาอำนาจ และยังสามารถบริหารจัดการงบประมาณได้ดีกว่าเดิมอีกด้วย คุณผู้ฟังครับ สิ่งที่เรากำลังเห็นไม่ใช่แค่การเปลี่ยนใจของฟิลิปปินส์จาก F สิบหก ไปหา Gripen แต่มันคือสัญญาณว่าประเทศในอาเซียนเริ่มมองหาเส้นทางใหม่ ในการสร้างดุลยภาพระหว่างงบประมาณ ความมั่นคง และอิสรภาพทางการทหาร คำถามคือ ถ้าฟิลิปปินส์เลือก Gripen จริงๆ จะส่งแรงสะเทือนไปถึงประเทศอื่นในอาเซียนหรือไม่ และในตอนหน้าเราจะพาคุณไปดูว่า ไทยใช้ Gripen แสดงศักยภาพอย่างไร จนทำให้เพื่อนบ้านจับตามอง และบางประเทศเริ่มคิดจะเดินตามรอยอีกด้วย ไทยโชว์พลัง Gripen สั่นสะเทือนอาเซียน คุณผู้ฟังครับ เมื่อพูดถึงกองทัพอากาศในอาเซียน หลายคนอาจเคยมองว่าไทยเป็นเพียงผู้เล่นระดับกลางที่ไม่โดดเด่นนัก แต่หลังจากที่ไทยนำ Gripen เข้ามาประจำการ ภาพลักษณ์นั้นก็เริ่มเปลี่ยนไปอย่างเงียบๆ และกลายเป็นสิ่งที่เพื่อนบ้านต้องหันกลับมามองด้วยความสนใจ วันนี้เราจะพาคุณไปเจาะลึกว่า ไทยโชว์พลัง Gripen อย่างไร และทำไมการโชว์ศักยภาพนี้ถึงสั่นสะเทือนทั้งภูมิภาค Gripen ไม่ใช่แค่เครื่องบิน แต่คือระบบครบวงจร ก่อนอื่นเราต้องเข้าใจก่อนครับว่าไทยไม่ได้ซื้อแค่เครื่องบินจากสวีเดน แต่ไทยซื้อทั้งระบบที่รวมไปถึงเรดาร์ ระบบบัญชาการ อาวุธนำวิถี และการเชื่อมโยงเข้ากับกองทัพเรือ สิ่งนี้เองที่ทำให้กองทัพไทยสามารถใช้ Gripen เป็นหัวใจของยุทธศาสตร์ทางอากาศ ไม่ใช่แค่เครื่องบินลำหนึ่ง แต่เป็นเครือข่ายการรบอัจฉริยะที่ทำให้ไทยก้าวกระโดดเหนือความคาดหมาย การซ้อมรบที่เปลี่ยนมุมมอง หลายครั้งที่ไทยเข้าร่วมการซ้อมรบนานาชาติ เช่น โคบราโก หรือการฝึกซ้อมร่วมกับกองทัพมิตรประเทศ ผลที่ออกมาสร้างความประหลาดใจไม่น้อย Gripen แม้จะเป็นเครื่องบินขนาดเล็ก แต่กลับทำผลงานได้ทัดเทียม หรือบางครั้งเหนือกว่าเครื่องบินที่ใหญ่และแพงกว่า เช่น เอฟ สิบหก หรือแม้แต่ เอฟ สิบห้า ในบางสถานการณ์ ลองคิดภาพดูสิครับ เครื่องบินที่มีต้นทุนต่ำกว่า แต่สามารถเล่นเกมรบได้อย่างมีประสิทธิภาพ นี่คือสิ่งที่ทำให้เพื่อนบ้านเริ่มตั้งคำถาม แล้วเราควรจะเดินตามรอยไทยหรือไม่ ไทยกับบทบาทต้นแบบเงียบ ตลอดหลายปีที่ผ่านมา ไทยไม่ได้ออกมาประกาศเสียงดังว่าตัวเองเหนือกว่าใคร แต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือ การแสดงให้เห็นด้วยการปฏิบัติจริง ไทยสามารถบำรุงรักษา Gripen ได้ต่อเนื่อง โดยไม่ติดขัดด้านงบประมาณมากนัก ไทยใช้ Gripen เชื่อมต่อกับระบบเรดาร์ทางมาเลทำให้สามารถควบคุมน่านฟ้าและน่านน้ำได้อย่างครอบคลุม และที่สำคัญ นักบินไทยถูกยกย่องว่ามีความสามารถสูงในการดึงศักยภาพของ Gripen ออกมาเต็มที่ นี่ทำให้ฟิลิปปินส์และแม้แต่ประเทศอื่นๆในอาเซียน เช่นอินโดนีเซียหรือมาเลเซีย เริ่มจับตาอย่างจริงจัง จิตวิทยาของการโชว์ศักยภาพ คุณผู้ฟังครับ ในโลกการทหาร การโชว์มีความสำคัญไม่แพ้การรบจริง ทุกครั้งที่ไทยเปิดตัว Gripen ในการฝึก หรือแสดงแสนยานุภาพ สิ่งที่ส่งออกไปไม่ใช่แค่ภาพเครื่องบินบินผ่านท้องฟ้า แต่มันคือข้อความเชิงจิตวิทยาที่บอกเพื่อนบ้านว่า นี่คือความสามารถใหม่ที่เรามี และเราพร้อมปกป้องน่านฟ้าของเรา ผลกระทบคือ เพื่อนบ้านต้องคิดใหม่ว่าตนเองยังคงอยู่ในสมดุลแห่งภูมิภาคหรือไม่ สะเทือนอาเซียนอย่างไร การที่ไทยมี Gripen และโชว์ให้เห็นอย่างต่อเนื่อง ก่อให้เกิดแรงสั่นสะเทือนในหลายระดับ หนึ่ง เชิงยุทธศาสตร์ ประเทศอื่นเริ่มต้องทบทวนว่าควรลงทุนกับอะไรเพื่อไม่ให้เสียเปรียบ สอง เชิงการเมือง ฟิลิปปินส์เริ่มพิจารณาว่าการเลือก Gripen อาจเป็นคำตอบที่ปลอดภัยและสมเหตุสมผลกว่า เอฟ สิบหก สาม เชิงจิตวิทยา เพื่อนบ้านเริ่มเห็นว่าไทยไม่ได้เป็นผู้เล่นเงียบอีกต่อไป แต่กำลังมีบทบาทนำในภูมิภาค คำถามที่ต้องคิดต่อ สิ่งที่น่าสนใจก็คือ ถ้าไทยสามารถทำให้ Gripen กลายเป็นต้นแบบได้จริง วันหนึ่งฟิลิปปินส์อาจเลือกเดินตามรอย แล้วถ้าเป็นเช่นนั้น สมดุลทางทหารของทั้งอาเซียนจะเปลี่ยนไปทันที ลองถามตัวเองดูสิครับ ถ้าฟิลิปปินส์มี Gripen เช่นเดียวกับไทย และสองประเทศสามารถร่วมมือหรือซ้อมรบด้วยกันได้ นั่นหมายถึงอะไร มันหมายถึงเครือข่ายของ Gripen ในอาเซียน ที่อาจสร้างแรงถ่วงดุลใหม่ต่อทั้งสหรัฐและจีน คุณผู้ฟังครับ สิ่งที่ไทยกำลังทำอยู่ คือการสร้างภาพลักษณ์ใหม่ให้กับกองทัพอากาศไทย และยังสร้างแรงกระเพื่อมไปทั้งภูมิภาค ในตอนต่อไปเราจะพาคุณไปสู่บทสรุปของซีรีส์นี้ ว่าศึกใหญ่ในอาเซียนกำลังจะเดินหน้าไปอย่างไรต่อ ใครจะเลือก เอฟ สิบหก ใครจะเลือก Gripen และท้ายที่สุด ใครกันแน่ที่จะครองท้องฟ้าแห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้
ศึกใหญ่ในอาเซียน ใครจะครองน่านฟ้า คุณผู้ฟังครับ มาถึงตอนสุดท้ายของซีรีส์นี้แล้ว เราได้เห็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ ฟิลิปปินส์พักแผนซื้อ เอฟ สิบหก แล้วหันมามอง Gripen ไทยโชว์ศักยภาพจนเพื่อนบ้านจับตามอง คำถามที่เราจะต้องหาคำตอบในวันนี้คือ ใครกันแน่ที่จะครองน่านฟ้าแห่งอาเซียนในอนาคต ค่าย เอฟ สิบหก versus ค่าย Gripen การแบ่งขั้วที่ชัดเจน ในอดีต ใครที่มีกำลังเงินและสัมพันธ์ใกล้ชิดกับสหรัฐ ก็มักจะเลือก เอฟ สิบหก เป็นเครื่องบินหลัก เพราะนี่คือเครื่องที่พิสูจน์แล้วในสงครามจริง มีเครือข่ายสนับสนุนกว้างขวาง แต่วันนี้สมการเริ่มเปลี่ยนไปแล้วครับ Gripen เข้ามาสร้างสมดุลใหม่ เพราะเสนอแนวคิดที่ต่างออกไป ราคาถูกกว่า บำรุงรักษาง่ายกว่า และไม่ต้องผูกมัดกับการเมืองของมหาอำนาจ นั่นทำให้ประเทศในอาเซียนเริ่มแยกออกเป็นสองกลุ่ม กลุ่มที่หนึ่ง ค่าย เอฟ สิบหก ประเทศที่ยังคงวางความไว้วางใจกับสหรัฐ เช่น สิงคโปร์ อินโดนีเซีย
กลุ่มที่สองคือค่าย Gripen เป็นผู้เล่นใหม่ ไทยที่ใช้จริง และฟิลิปปินส์ที่กำลังพิจารณาอย่างจริงจัง ดุลอำนาจในภูมิภาค คุณผู้ฟังลองคิดตามนะครับ ถ้าวันหนึ่ง ฟิลิปปินส์ตัดสินใจซื้อ Gripen จริงๆ นั่นหมายความว่าจะเกิดเครือข่าย Gripen ในอาเซียน ที่สามารถซ้อมรบและเชื่อมระบบเข้าด้วยกันได้ ไทย อยู่ฝั่งแผ่นดินใหญ่ คุมจุดยุทธศาสตร์อินโดจีน ฟิลิปปินส์อยู่ฝั่งทะเลตะวันตกแปซิฟิก ใกล้ทะเลจีนใต้ เมื่อสองประเทศนี้มี Gripen เหมือนกัน ก็เท่ากับว่าสามารถสร้างกำแพงป้องกันทางอากาศ เชื่อมโยงสองด้านเข้าด้วยกันได้อย่างมีประสิทธิภาพ นี่ไม่ใช่เรื่องเล็กๆเลยนะครับ แต่มันคือการเปลี่ยนดุลอำนาจที่มหาอำนาจทั้งสหรัฐและจีนต้องจับตามอง สหรัฐ ยอมไม่ได้ถ้าเสียอิทธิพล สหรัฐย่อมไม่ต้องการเห็นชาติพันธมิตรในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เลือกเครื่องบินที่ไม่ใช่ของตนเอง เพราะนั่นหมายถึงการสูญเสียทั้งอำนาจทางการทหาร และอิทธิพลทางการเมือง หากฟิลิปปินส์เลือก Gripen จริง เราอาจจะได้เห็นการกดดันในรูปแบบต่างๆ ทั้งการทูต เศรษฐกิจ หรือแม้แต่การเสนอเงื่อนไขใหม่ๆ เพื่อพยายามดึงกลับเข้าค่าย ในอีกด้านหนึ่ง จีนเองก็ต้องมองอย่างกังวล เพราะหากฟิลิปปินส์มี Gripen ที่ทำงานร่วมกับไทยได้จริง จีนจะเจอกับแรงกดดันทางอากาศรอบด้าน โดยเฉพาะในทะเลจีนใต้ นั่นอาจทำให้จีนต้องเร่งเสริมกำลังทางอากาศมากยิ่งขึ้น และอาจจะดึงให้ภูมิภาคนี้เข้าสู่การแข่งขันทางการทหารครั้งใหม่ จิตวิทยาของการแข่งขัน คุณผู้ฟังครับ สิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมดนี้ไม่ได้เป็นเพียงเรื่องของเทคโนโลยีเท่านั้น แต่ยังเป็นเรื่องของจิตวิทยาในระดับรัฐด้วย ประเทศที่มี เอฟ สิบหก รู้สึกว่าตนเองยังเหนือกว่า ประเทศที่เริ่มมอง Gripen เชื่อว่าตนเองได้ทางเลือกที่คุ้มค่าและอิสระกว่า ทั้งสองฝ่ายต่างต้องการภาพลักษณ์ของความแข็งแกร่ง เพื่อแสดงต่อทั้งประชาชนและเพื่อนบ้าน และนี่แหละครับ คือเชื้อเพลิงที่ทำให้การแข่งขันทางการทหารในอาเซียนยิ่งร้อนแรงขึ้นทุกวัน คำถามสุดท้ายที่น่าคิด ในอีกสิบปีข้างหน้า เราจะได้เห็นอะไร ฟิลิปปินส์จะเลือกเดินตามไทยจริงหรือไม่ อาเซียนจะถูกแบ่งขั้วชัดเจน ระหว่างค่าย เอฟ สิบหก และค่าย Gripen หรือไม่ และท้ายที่สุด ใครจะกลายเป็นผู้นำทางอากาศของภูมิภาคนี้ คุณผู้ฟังครับ ซีรีส์นี้พาเราเดินทางจากจุดเริ่มต้นที่ฟิลิปปินส์พักแผนซื้อ F สิบหก สู่การเปิดทางเลือกใหม่ด้วย Gripen จากการโชว์พลังของไทย และมาถึงวันนี้ เราได้เห็นภาพชัดเจนแล้วว่า น่านฟ้าอาเซียนกำลังจะเป็นสมรภูมิการแข่งขันครั้งใหม่ของทั้งภูมิภาคและมหาอำนาจ คำถามที่ยังคงเปิดอยู่ก็คือ ใครจะยืนเหนือท้องฟ้า และใครจะถูกบังคับให้เปลี่ยนเกม อนาคตยังไม่มีใครตอบได้ แต่สิ่งหนึ่งที่แน่นอนก็คือ การแข่งขันครั้งนี้เพิ่งจะเริ่มต้นเท่านั้นเองครับ